ลุง รอตัวเนี่ยเว้ยฮือแต่ว่า โอ้ย
พอเขาแม่หลานมันฮักว่า
ขอโทษสมอสังโคตอะ ฮะนี่ โอ้ ไอ้เฮ้ย อยู่คาไงลูก ลุงเล็บนี่เหรอ ลุงเล็บ ลองโอบเหรอ
โอ้ โห
ฮะ โอบเหรอ โอบเหรอ มึงตึงสักกัน นี่คือ
โอ้
ฮะ
ตัวนี้มั้ง
มอกะ ห้องแฝ
ของหับ
โอ้ นี่ไม่เอาหยาพักหนามเนี่ย พักกูด โฮโฮโฮ หูจักกะ
ลงนี่นะ
โอ้ปลางูสิงให้ก้า นี่
แต่ลงไม่พอไง ฮัลโหลยอดมัน หันว่าหูจักว่ะ
หูจักกะฮันโน
เออ
เอาลงลงไป
เออลงนี่ไปลงปุ่น
โอ้
คนละตีไง
ไหนวะยอดมันน้อยตัว
โอ้ย
โอ้มันมียอดที่มัน งาม
ยังไง
งามงามเอองามงามที่เป็น มันมัน
หนามมายอดใหญ่อ่ะมันหนามมา ลงไปเก็บกันนั้นลงไปก่อน ลงไปเก็บนี่ก่อน
โอ้ ลงแต่เนี่ย
ลงอ่ะ
งาม
ลงมาเนี่ย
โอ้
ผมเก็บนี่มา
เอ้ามีห้อยมันเก็บเหรอ
มีคนเก็บ
มีคนเก็บไปแล้ว เออหานี่ มันตั้งหูดเน่าวะเปิ่นน่ะ เปิ่นเอาไปกินจ้อย เปิ่นตาเอาห้อยเปิ่นตัดไปแล้ว
ว่าไปเลยนะ
โมโจเนี่ย
เย็น
หลังก้นเนี่ย ก้นนี่นี่ เนี่ยเนี่ย ก้นเนี่ย อันน่ะ คุณแถม ตุกบ่ บ่ได้กินได้บ่ เพิ่นเขาไปเก็บสิบบาทสิบบาทแต่
โอ้นั่นลองไปตลาดเลย
สิบ
ร้อยที่พอนะ
อืม ตังร้อยมันปอย
อืม
กินขี้ปลากะ เขาเน่ากะ สาก็มีลูก
นี่อย่างนะ
อยากกินผักอีกน่ะ
มันจะกินกินอันนี้วะ
กินหยัง
ป่าปักไปทางนั้นอ่ะผมเคยเอาป่าซาไปกินนะ
เขากินกินแต่ยอดเข้าลุง
อืมธรรมดา
นั่นน่ะ
ก็ยอมรับอยู่นะ
ยอมรับอี
อืม ทำเกี่ยวกันทำงานได้ยังไงไหน
ทำงานเนี่ยไปให้เฝ้าซะอย่างเดียวไปทำงานจะได้
โอ้ฟ้าอย่างเดียวมันก็อยู่ได้อย่างนั้น
ได้เลย
ฮะมัน มันม่วนไงเรื่องเขานอนนะ
มีตังมันม่วนนี่
มันใจว่ามีตังค์อะ แปะไหนก็แปะได้อยู่
นี่เครดิตดีน่ะ
แต่ถึงเวลาเขาก็ต้องจ่ายไปนะ
อ่ะเนาะ
น้ำไข่มามาการขึ้นน่ะ
เดี๋ยวเหรอ โอ้
เดี๋ยวไปพักพักน้ำเลยเนาะ
เอากันไป
พักน้ำไป
ได้ป่ะ
เลยนะ
ฮะ
เลยนะ
มันพลาดดิน่ะ ไหนแม่พ่อหรอ ตามที่ตลาดต้องการหรือเปล่า
โจ๊ะโจ๊ะเนี่ย
ฮะ มอยนะไหนพ่อหรอ โอ้อีกา
เลยยัง
ไป